สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์ของชาวเวียดนามมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากเพจกีฬาของเวียดนามได้โพสต์เหรียญรางวัลในการแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ของแต่ละชาติในอาเซียน โดยตอนนี้ฟิลิปปินส์นำโด่งในกลุ่มชาติอาเซียนนะครับ กับ สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญทองแดง จากยิมนาสติกและมวยหญิงรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมตามมาด้วยประเทศไทยของเราครับ มี หนึ่งเหรียญเงิน หนึ่งทองแดง จากแบดมินตันชายเดี่ยวและมวยหญิงรุ่น หกสิบหก กิโลกรัม ถัดมาก็เป็นมาเลเซียครับ สองเหรียญทองแดงจากแบดมินตัน ในประเภทชายคู่กับชายเดี่ยวครับ และก็อินโดนีเซีย หนึ่งทองแดงจากแบดมินตันประเภทหญิงเดี่ยวครับ ส่วนเจ้าเหรียญทองซีเกมล่าสุดอย่างเวียดนามนะครับ พวกเขายังไม่มีเหรียญรางวัลใดๆในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้เลยนะครับก็มีชาวเวียดนามหลายคนครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ ทั้งตัดพ้อทั้งแซะ ทั้งแฉเรื่องราวการจัดการภายในสมาคมกีฬาเวียดนาม รวมถึงคอมเมนต์ประชดประชันที่ดูแล้วจะเยอะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ โดยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเวียดนามคงจะเซฟพลังงานไว้พิชิตเหรียญซีเกม บางคอมเมนต์ก็ถึงขั้นบอกว่าการแข่งขันซีเกมก็เหมือนการแข่งขันระดับโลกนั่นแหละ เรียกว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขากันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนแรกครับบอกว่าเหรียญในเวียดนามมีเป็นร้อย แต่มีแค่ในซีเกม ซึ่งก็มีชาวเวียดนามอีกคนมาตอบกลับว่าเวียดนามกับเหรียญทองในกีฬาหมู่บ้าน สองร้อย กว่าเหรียญเมื่อออกสู่โลกกว้างมีเพียงเลขศูนย์ คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เวียดนามอาจจะตั้งเป้าหมายเพียงจำนวนนักกีฬาที่จะเข้าร่วมหรือเปล่า และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่ามันเป็นโอกาสในการท่องเที่ยวฝรั่งเศสและกรุงปารีส คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับเขาบอกว่ามีเหรียญทองในแบดมินตันบ้างหรือเปล่า แบดมินตันเหรียญทองซีเกม เวียดนามอาจจะเอื้อมถึงมากกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งจากคอมเมนต์นี้ก็มีคนมาตอบกลับว่า แบดมินตันเคยมีโอกาสด้วยเหรอ นักแบดมินตันที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ ติดสิบอันดับแรกของโลกทั้งนั้นเลย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่ารอก่อนนะ ขอไปแข่งที่กีฬาหมู่บ้านซีเกมก่อน แล้วจะรู้จักฝีมือเวียดนามของเรา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์ว่าฉันต้องซ่อนรูปเหรียญรางวัลซีเกมในตอนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า และโฟกัสโอลิมปิกเป็นหลักซึ่งจากคอมเมนต์นี้มีชาวเวียดนามมาตอบกลับนะครับ เขาบอกว่า ผลงานโอลิมปิกของพวกเรามันไม่ดีจริงๆ ไม่มีเหรียญรางวัลและอยู่ในสภาพที่แย่ คอมเมนต์ตอบกลับอีกหนึ่งคนครับ เขาบอกว่าแย่มากชาติเล็กๆของยุโรปอย่างโครเอเชียยังดีกว่ามาก คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ฉันควรดูเวียดนามในการแข่งขันอะไรดีกว่ากัน ระหว่างโอลิมปิกหรือซีเกม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของต่างหมู่บ้านก็เท่านั้น หมู่บ้านเวียดนามก็ยังคงมีความภาคภูมิใจ เพราะเวียดนามดีที่สุดเสมอ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ พี่ชายคนโตอย่างเวียดนามอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ บอกว่า ไทยและมาเลเซีย แบดมินตันได้เหรียญรางวัลทั้งคู่เลย คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาคอมเมนต์ไว้ค่อนข้างยาวเลยว่า ประเทศของเราต้องก้มหน้าดูนักกีฬาของตัวเองได้แล้ว ประโยคทั้งหลายที่ชอบอวยกัน เวียดนามคือแชมป์ เวียดนามดีที่สุดเสมอ เจ๋งเกินไปแล้ว มันไม่สะท้อนความเป็นจริงอะไรเลย สมาคมกีฬาเวียดนามใช้แต่คำพูดเหล่านี้ และนักข่าวก็มีปัญหาในการนำเสนอออกสาธารณะหรือเปล่า ที่ชอบเสนอแต่สิ่งที่สะกดจิตเหล่านี้ แทนที่จะบอกทุกคนให้รู้ความจริง และนักกีฬาของเราโฟกัสกับการแข่งขันเพื่อคว้าเหรียญรางวัลมากขึ้น คอมเมนต์ของคนต่อมาครับบอกว่า ซีเกมจะมีใครดีกว่าเวียดนามไหม คอมเมนต์ถัดมาครับ แค่เห็นฟิลิปปินส์ตอนนี้ก็จุกแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาครับมาถามว่า มีกีฬาไหนที่เรามีโอกาสจะคว้าเหรียญรางวัลได้บ้างหรือเปล่า และก็มีชาวเวียดนามมาตอบกลับว่า ก่อนอื่นต้องแก้ไขที่สมาคมกีฬา แล้วเราจะไปถึงเหรียญรางวัลแน่นอน ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์เองก็มาตอบกลับอีกว่า ฉันได้ข่าวเกี่ยวกับกีฬายกน้ำหนักว่าพวกเรามีความหวังเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ อินโด ประเทศไทย มาเลเซีย แบดมินตันมีเหรียญรางวัล และนักกีฬาก็อยู่อันดับต้นๆของโลก ถ้าเวียดนามมีโอกาสมากที่สุด ก็แค่กีฬาหมู่บ้านนั่นแหละ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ลองโอลิมปิกที่จัดขึ้นในเวียดนามดูซิ คงไม่มีคู่แข่งแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เขาบอกว่า เวียดนามจะเก็บพละกำลังไว้เพื่อการแข่งขันในซีเกม คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ สำหรับเวียดนามพวกเราลงเล่นแต่ซีเกม และคอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ เขาบอกว่าเราจะเป็นความภูมิใจที่สุดในภูมิภาคและอนาคตของโลก แต่ต้องรออีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีสำหรับรุ่นหลาน คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ สื่อมวลชนเวียดนามทำข่าวเยอะมาก แต่ไม่เห็นเหรียญของเวียดนามเลย คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมาครับ เขาบอกว่า ราชาแห่งซีเกมอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ การแข่งขันแบดมินตันที่ซีเกมก็คือระดับโลกของเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ เขาบอกว่า เวียดนามพี่คนโตจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หายไปไหน พี่คนโตไม่ได้เหรียญเลย คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เศร้าแต่มันคือความจริงที่เวียดนามจะจบการแข่งขันโอลิมปิกแบบไร้เหรียญถึงสองฤดูกาลติดต่อกัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับ เวียดนามไม่ได้ถูกลิขิตไว้ในการรับชัยชนะในโอลิมปิกปารีสปีนี้ และก็มีชาวเวียดนามอีกหนึ่งคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า โตเกียวโอลิมปิกก็คงไม่ถูกลิขิตไว้เหมือนกัน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ซีเกมเวียดนามเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองเสมอ และโอลิมปิกสองครั้งติดต่อกัน แม้แต่เหรียญทองแดงก็ไม่มี เศร้าสำหรับกีฬาในเวียดนาม คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ เวียดนามชอบแข่งเพื่อเหรียญในซีเกมเท่านั้น เพียงติดอยู่ในสามอันดับแรกก็ประสบผลสำเร็จ และคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่า เวียดนามยังไม่มีเหรียญเลย แต่มีภาพลวงตาเสมอว่าเราเติบโตขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ หลังจากเพจกีฬาของเวียดนามได้โพสต์เหรียญรางวัลการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ของแต่ละชาติในอาเซียนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ